เฮ้ย
ใครชอบไปแล้วนะ
ถ่ายถ่ายถ่ายแอปแอปไอ้นี้กันดีกว่า
อะไรอะ
อะไรอะ
แอปไอ้ต๊อกแตกอะ
TikTok มาดิ
มันเป็นคู่แข่ง
เหรอ
เออมา
ก้าวมาก้าว แล้ว display คืออะไร
มันต้อง lip sync เออ lip sync lip sync เนี่ยของช่อง Workpoint เนี่ยเขามี official เออ แล้วเราก็เข้าไป
บอมีบอมีสถานะ
เฮ้ยบอมีสถานะดีกว่าบอเน่นบอเน่น
บอลเน่นสถานะ
อ๋อบอเน้น
เออบอเน่นสถา
อ๋อเพลงของนั่นไงเพลงของคนนั้นน่ะ
ใครใคร
ตลกชื่อดังอะ
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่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 
บอกขอเป็นคนฮักแต่กันเหงาก็ทัก
เออ
บ่ได้เน้นสถานะเอาที่อายสบายใจ
บอกขอเป็นคนฮักขอเป็นสิดาสิคะ
Please please stand up Good morning teacher
Good morning everyone please sit down
Thank you teacher
นั่งลงได้ลูก เมื่อกี้ฟังเพลงอะไรเสียงดังถึงห้องผอเดี๋ยวเขาบอกอ๋อเขาเดินมาด่าเอาหรอก
เพลงเพลงใหม่ครับครูเพลงดัง
ของใครอ่ะ
บอเน่นสถานะครับ
อ๋อที่เป็นตลกนะที่ร้องเพลงอะนะ
ใช่ครับครู
อย่าไปฟังอย่าไปฟังเขาทำไปเล่นๆอย่างนั้นแหละคนนั้นเขาร้องเพลงไม่เพราะคุยฟังครูอ้วน
เพลงอะไรครับครู
อ้วนรีเทิร์นนี่เขาออกเพลงอะไรไปหาฟังเอานะ
เขาตัดผมหรือเปล่าครับครู
เขาออกเพลงจริงเธอไปฟังเลย
ครับ
เออเอ้าอย่ามาหยอกกันจะไม่ใช่เวลาหยอกเปิดหน้าแปดสิบห้า
อ๋อครูขาครูขาคืองี้ค่ะครูมาริวันสั่งงานพวกเราไว้ค่ะครูว่าให้สัมภาษณ์คนที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับพวกเราค่ะ
แล้วก็ไปทำผ้าทีเต็มไปหมดเลยพวกดารงดาราไปเปิดเดทมันก็เจอดิ
โอ้ไม่ได้ครับ
มันลำบาก
ครูเนี่ยแหละครับคือแรงบันดาลใจของพวกเราครับผม
เป็นสี
อยากที่จะ
ก็คือไอดอลนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วมันมีจำกัดหัวข้อไหมอ่ะ
ทำไมครูเพ็ญศรีถึงเลือกสอนภาษาอังกฤษครับ
โอ้มีแบบบันทึกเสียงไหมมากว่าถ้าครูพูด
มันยาวนะครับ
มันยาวแล้วก็ครูกลัวว่านักเรียนทุกคนเวลาจะเขียนลงไปในกระดาษเนี่ยอาจจะลืมข้อความสำคัญไงลูก
วางไว้ตรงนี้
อ๋อเรา
มันเรื่องใหญ่มากเลยอ่ะ
ไว้อัดไว้
อืมถ้าครูจะเล่ายาวไปก็ <laughs> มันก็เหมือนเล่านิทานอ่ะให้ถามมาดีกว่าพอถามปุ๊บครูก็จะตอบแล้วค่อยค่อยไปเรียงเอานะ
ได้ครับ
เอามา
งั้นหนูหนูหนูทายคนแรกได้ไหมคะครู
อ่ะได้ได้
หนูเดาว่าเพราะว่าครูชอบภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
มันใกล้เคียงแต่ว่ามันยังไม่หมดอ่ะ
อ๋อ
งั้นผมบ้างครับผมบ้างครับเป็นเพราะว่าครูเนี่ยรักในการสอน
มันเหมือนจะใช่แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ
หรือว่าครูชอบดูซีรีส์ต่างประเทศ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เออเน็ตฟง Netflix เงี้ย
ปลาบูทองครูชอบมากปลาบูทองศรีธนนชัยอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึง
หรือว่าหรือว่าครูเพ็ญศรีมีพรสวรรค์หรือเปล่าครับ
เออมันตั้งแต่เกิดไง
มันยังไม่ใช่เต็มๆอ่ะมัน
โอ้ยงั้นงั้นเพราะอะไรคะครูขา
เพราะว่ากดหรือยังอัดหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เอามาใกล้ๆครูดีกว่า เพราะว่า ดิฉัน นางสาวเพ็ญศรีอยากได้ ผัวฝรั่งค่ะ
อะไรนะครับ
อยากได้ผัวฝรั่งค่ะในเมื่อเราหาสามีเป็นชาวต่างชาติไม่ได้ เราก็เลยต้องมาสอนภาษาอังกฤษเพื่อระลึกถึงความฝันของเราตลอดเวลา
คือสรุปทุกอย่างแล้วคือมาเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะว่าอยากมี
ผัวฝรั่ง
พวกเรา
Today I'm fine because from her ชอบมาก